ไปมาแล้วรถไฟมาแล้ว ไปแล้วรถไฟมาแล้วยาวมากเลย ไปแล้วไปแล้ว เย้ ไปยัง กินข้าวต่อ กินข้าวต่อ กินข้าวต่อรับ ตกทำไม ไม่อม อมนิ้วทำไมอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เรียกมันเลย อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
เอาอ้ำมาอ้ำ
ข้างหลัง
เห็นไหม เห็นไหม มองไม่เห็นหรอก โยนให้มันเลยกินเสร็จแล้วโยนให้หมา เอาโยน มายัง โยนลงไปเรียกมันเดี๋ยว ทางนี้ทางนี้ โยนทีละนิดให้มัน อ้าว มายัง เห็นไหม มันอยู่ฝั่งนี้ นี่มันอยู่ฝั่งนี้พลอย มันก็มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ มันมายัง มาโยนไป โยนลงไป โยนให้มันเลย ทึบ
เทให้มัน
เออเทเลยค่ะเทเลยค่ะ ฮึบโอเค มันกินไหม มันกินไหม ดูดิมันกินไหม มันกินอยู่เหรอ อ๋อมันกินอยู่
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่กิน
เออตัวไม่กินเหรอ อ่ะเลี้ยงมาเสร็จก็ กินนมมันกินไหม ต้องกินเหรอป๊าว่าต้องกินแหละ กินไหมคะ โอ้กินอยู่เหรอ มันกัดกันเหรอ เออ
ไม่
ทำอะไรกันมันกินเสร็จยัง มันอิ่มยัง
ยัง
ยังเหรอ
มันไม่ติดดินเลย หมากินดินไม่ได้
อือฮึ กินข้าวเสร็จกินนม นมเปรี้ยวจะได้ขี้คล่องๆ ปากจะได้หอม กินนมเสร็จแปรงฟัน ตั้งใจแปรงแล้วจะได้ไปแล้ว มานี่มา ป๊าแปรงให้มา หันหน้ามานี่ ตั้งใจแปรง แปรง เร็ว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  จะได้เข้าโรงเรียนแล้ว พลอย 46 แล้วเนี่ย เอาไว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  ไว รีบแปรง ป๊าแปรงให้มา อ้าปาก ปวดอึไหมอ่ะ หืม ต้องไปอึที่โรงเรียนแล้วเนี่ย ว้าว อ่ะ น้ำ เอาน้ำ ม้วนปาก ม้วนปาก หมุน หมุน หมุนอีก ให้เยอะ หมุนอีก <laughs> หมุนอีก อึบ ม้วน ม้วน โอเค เอาอีกทีนึง เอาอีก เอาอีกอึกนึง ม้วนลง โอเค ปิดฝา รถไฟด่วนมาแล้ว ดูพลอย พลอย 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 ทางนี้ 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 ไปแล้ว โอ้โห
อะไร
เสียงรถไฟไง ไปแล้ว แล้ว ทุลักทุเลค่ะวันนี้ เพื่อนพลอยมาไหม อะไรกัดตาอีกเนาะ ยุง ยุงร้ายกว่าเสือเหรอ ตึงตึงแวว ใครจะมารับพลอย ตืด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  แวบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ธันย์ดารินทร์ไป
น้องพลอยมา พลอยลงนะคะ
สวัสดีค่ะก่อน พลอย สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณครับ ไปแล้ว